ทำจิตให้สงบหลับตาลง ตัดกระแส หูได้ยินอะไร ก็ให้น้อมว่าสิ่งต่างๆไม่เที่ยงหรอก หูได้ยินอะไรก็ไม่เที่ยง หลับตาแล้วก็เอาความจำความคิดความรู้ความรู้สึกมารวมอยู่ที่ตน อยู่กับปัจจุบัน อดีตคือสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้ว เป็นอันล่วงเลยมาแล้ว คิดถึงมัน คิดเรื่องเศร้าเรื่องสนุก มันก็ผ่านมาแล้วมันมีประโยชน์นะ มันผ่านมาแล้ว อนาคตก็ยังไปไม่ถึง เมื่อมันยังไปไม่ถึงก็เป็นอันว่าอนาคตยังไม่เกิด นะ ก็ไม่ควรคำนึงถึงมัน ตั้งอยู่ที่ปัจจุบันนี้ เรานั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ เราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ เราไม่ได้ลักทรัพย์ เราไม่ไปได้ประพฤติผิดในกาม เราไม่ได้พูดเท็จ เราปิดปากอยู่ เราไม่ดื่มสุราเมรัย ศีลของเราบริบูรณ์ในปัจจุบัน อืม นี่อยู่กับปัจจุบัน และน้อมดูกายปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่เที่ยงนะ เข็มวินาทีผ่านไปติ๊ก ติ๊ก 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 สรีระทุกเซลล์ทุกส่วนของร่างกายเรา หมดไปตลอดเวลาทุกวินาทีหมด หมด หมด อายุของเราเนี่ยหมดไปทั้งหมดเลย เส้นผมก็หมด หมดเวลา นะ หรือว่าเดินไปเรื่อยๆก็ได้ เข็มวินาทีเดินตึก ตึกเดินไปข้างหน้า เดินไปไหน เดินไปหาความตาย นะ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ สนุกสนานยังไงก็แล้วแต่ เบื้องหน้าทุกคนนะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ อายุเราเนี่ยเหมือนหลักกิโล ของอายุของเราเนี่ยหนึ่งปีเหมือนกับหนึ่งระยะทางที่เราเดินไปเนี่ยหนึ่งกิโล สมมติว่าเราจะไปเราจะมีความตายในหลักกิโลที่ร้อย สมมติว่าคนอายุร้อยปี สมมติว่าเราอายุร้อยปี เราเริ่มเดินตั้งแต่อายุหนึ่งขวบคือหนึ่งกิโลเดินไป ในระยะทางหนึ่งขวบ เราก็จะมีอาหารกินบ้าง สนุกสนานบ้างในระยะทางเดินทาง จนครบหนึ่ง หนึ่งหลักกิโลคือหนึ่งปี นี่บางคนก็ลำบากน้อย บางคนก็ลำมาก ลำบากมาก ผ่านปีที่สองไปก็เหมือนหลักกิโลที่สองจนถึงหลักกิโลที่สาม ช่วงเดินชีวิตอยู่ก็กินดีบ้าง ไม่อยู่ดี ไม่กินไม่ดีบ้าง สนุกบ้าง ลำบากบ้าง นะ เดินไปหลักกิโลที่สามเมื่ออายุสามปีสี่ปีห้าปี รู้ไหมว่าหลักกิโลที่ร้อยเนี่ย ที่เราเดินไปสนุกสนานมาตั้งแต่หลักกิโลที่หนึ่ง จนหลักกิโลที่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ที่ผ่านมามองดูข้างหลัง ได้อะไรมาไหม นะบางคนก็หอบพลุงพลังในช่วงนั้นน่ะได้อะไรก็หอบไปหอบลูกหอบหลานไปด้วยในช่วงหลักกิโล ผ่านไปหอบทรัพย์สมบัติหอบวัว นะ สุดท้ายไปถึงหลักกิโลที่ร้อยวางหมด วางหมด ถ้าเปรียบเทียบอายุเหมือนหลักกิโล เราก็มองดูว่าตั้งแต่หนึ่งขวบมาเหมือนเราเดินหนึ่งหนึ่งหลักกิโล สนุกสนานปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวทุกข์บ้างเดี๋ยวสุขบ้าง ก็ผ่านไปเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะ จนกระทั่ง นี่เห็นไหม ทุกวินาทีของเรามันเดินไปแค่นั้นแหละ เพราะนั้น ตั้งอยู่กับความไม่ประมาทไม่ประมาท น้อมจิต ให้มองเห็นความว่างเปล่า เห็นไหม พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่โม แก่โมคราช โมคราช แสดงธรรมสั้นๆเธอจงมองโลกเป็นของว่างเปล่า เราจะมองยังไงล่ะจึงเห็นความว่างเปล่าได้ก็มองอย่างนี้แหละ มองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อการข้างหน้าไฟดับหมดนะเราก็ไม่มี มันมีอยู่ตอนนี้ตั้งชื่อว่าเราก็เป็นของชั่วคราว นึกถึงว่าถ้าเราตายล่ะ เราตายเนี่ยเขาก็ คนอื่นเขายังเรียกว่าศพเลย ผัวเมียที่ว่ารักกัน เขายังไม่กล้าอยู่ใกล้เลย จะเอามือบายมือสู้นซื่อๆยังยังอยาก นี่ ที่รักกัน เห็นไหม คำว่าเราอยู่ตรงไหนบ้าง คนอื่นเขาเรียกว่าเราว่าผีได้บ้าง พอเอาไปเผาในเตา นึกอย่างนี้ถ้านึกอย่างนี้ได้ไม่ไม่กลัวนะแต่เป็นความจริงเป็นสัจจะ นึกถึงแล้วเป็นสลดสังเวชในใจลึกๆโอ้เป็นของจริงแต่ก่อนเราเห็นนะคือย่านหนอบัดนี้ ในยินได้ฟังดูเขาดูเขาพิจารณาดูเขาดูเขา มันเกิดบ่ย่านได้บัดนี้ สลดใจสังเวชใจซึ่งซึ่งในใจลึกๆเป็นซึ่ง โอ้ยหาพิจารณาเห็นชัดแล้ว กูมาขี่โง่แท้น้อแต่ก่อนมาขี่ย่าน ย่านในสิ่งที่มันเป็นจริง ย่านบ่ย่านมันก็เป็นอย่างสี่ แต่มันเป็นธรรมได้บัดนี้เป็นธรรม นี่ เมื่อได้พิจารณาแล้วมันจะซึ้งพิจารณาได้ ไม่กลัวไม่หวาดหวั่น ซึ่งในยั่งใหญ่บุญ ฮะ สึกแล้วโอ้ยังสี่เลยยกนิ้วให้แล้วก็ซึ้งแล้วยกนิ้วให้ นี่ได้ทำแล้วได้ทำแล้วได้ทำในใจเป็นเครื่อง เครื่องปกป้องใจเจ้าของแล้ว บ่ต้องห่วงดอกลูกจะเบิ่งบ่เบิ่งเฮามีธรรมะ ดูแลเจ้าของแล้วเฮาดูแลเจ้าของได้แล้วเด้นี่เข้าใจบ่ ดูแลตัวเองได้แล้ว มีธรรมเป็นเกราะมีธรรมเป็นที่พึ่ง เห็นไหม บ่แม่นแต่ก่อนนะเอาลูกเป็นที่พึ่งเอาทรัพย์สมบัติพึ่งบ่แม่นเด้แต่มันก็พึ่งได้อยู่ น่ะเป็นแค่ในโลกนี้แต่ว่าพึ่งในโลกหน้าบ่ได้ เห็นบ่ นั่น เมื่อพิจารณาอย่างนี้ มีพระเจ้าแสดงธรรมให้กับ สันติอำมาตย์ สันติอำมาตย์เพิ่นบ่ได้บวชซ้ำเด้ สันติอำมาตย์เป็นอำมาตย์ใหญ่ของพระราชาปเสนทิโกศล นะ เพิ่นเทศในบทที่อาจารย์ว่าให้พวกเราแต่ ก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งนี่แหละ เล่าเรื่องอดีตกับอนาคต แล้วก็อยู่ปัจจุบัน ไม่ยึดปัจจุบัน สันติอำมาตย์นี่เมาเหล้าอยู่ดิ เมาเหล้าก็ไม่รู้ทำได้นะแปลกดิ อ่า มันเกิดมีปัญหาอยู่ที่ชายแดน มีพวกโจรพวกขโมย มาปล้นสะดมชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยมาร้องเรียนพระราชาว่าตอนนี้ที่ชายแดนมีปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนมีโจรมีขโมยมาปล้นสะดม ชาวบ้านอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ขอให้พระองค์นี่ ช่วยไปปราบโจรให้หน่อย ว่าโจรปริมาณมากไหมโจรประมาณห้าร้อยเขาเรียกโจรห้าร้อยพวกเราพวกโจรห้าร้อยที่เขาว่าเนี่ยโจรห้าร้อย ชาวบ้านไม่อยู่เย็นเป็นสุข อ่า อยู่ด้วยความหวาดระแวง พระราชาก็เลยมอบหน้าที่นี้ให้สันติอำมาตย์ บอกว่าโจรห้าร้อยไม่ต้องถึงขนาดเราต้องลงไปเองหรอกเพราะไม่ใช่กอง ไม่ใช่ศึกใหญ่ อันนี้เป็นเราศึกโจรห้าร้อยเอาเอากองทหารไปหนึ่งพัน แล้วก็ไปปราบโจรห้าร้อยให้ได้ แล้วเอากองทหารไปอาวุธพร้อมม้าพร้อมช้างพร้อมไปรบ ไปรบโจร จนกระทั่ง จับโจรห้าร้อย ฆ่าประหาร ทำลายโจรห้าร้อยจนหมดลาภค่าไปแล้วก็ ย้อนกลับมาย้อนกลับมาก็รายงานพระราชาว่า โจรห้าร้อยนี่สิ้นชีวิตไปหมดละข้าพระองค์เนี่ยเอาทหารเข้าไปปราบเข็นฆ่าทิ้งหมดแล้ว ภัยของ บ้านเมืองในชนบทก็ไม่มีแล้วประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว พระราชาเห็นว่า โอกาสที่เราจะ ได้หยุดว่าราชการทำหน้าที่เป็นพระราชาเนี่ยมันไม่มีเลย จะเข้าวัดรักษาศีลเพียงแค่เจ็ดวันนี่แค่วันหนึ่งก็ยากเพราะพระราชานี่มีงานเยอะ นี่ไม่ใช่ธรรมดานี่ พระราชานี่งานเยอะยิ่ง คนที่รวยๆระดับมหาเศรษฐีอยู่ใน นะใน เคาน์เตอร์ในบัญชี ลูกศิษย์ลูกหา คนเยอะๆนี่ให้หยุดวันหนึ่งรักษาศีลนี่ยากมาก หรือจะเปียกตัวให้ทานเนี่ยก็โอ้โอกาสยาก ไม่ใช่ง่ายนะ แต่แต่ว่าเอาเศรษฐีมันไปรักษาศีลยากแต่คนจนรักษาศีลยากไหมคนจนก็ง่วนอยู่กับไร่กับนาคอยไปคอยก็อึดตัวคอยก็มีเวลาบ่มีเวลาหากินนะฮะ หยุดไปรักษาศีลมันก็บ่มีแนวกินตัว แม้แต่คนจนก็ไปไม่ได้ป่ะนี่รวยก็ไปไม่ได้เนี่ยถ้าคนไม่ธรรมดาดิ พระราชาก็เหมือนกันเนี่ยไปไม่ได้รักษาศีล มีโอกาสก็เลยเห็นว่าโอ้ มอบตำแหน่งให้ เป็นรางวัลแก่สันติอมาตย์ ให้ขึ้นครองราชย์เจ็ดวันให้เป็นพระราชาเจ็ดมื้อ อ้าวโอเคเราให้รางวัล เพราะเจ้าจะได้เพราะเมื่อเราไปรักษาศีลเนี่ยตำแหน่งพระราชาในเมืองนี้มันจะได้ไม่มันจะได้มีผู้รักษาอยู่เห็นไหม เห็นไหมพระราชาอยากไปรักษาศีล ก็เลยให้สันติอมาตย์ขึ้นครองราชย์เจ็ดวัน พระราชาก็เลยไปที่เชตวันวิหารไปที่วัดแล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนารักษาศีลเจ็ดวัน สันติอมาตย์ก็เห็นว่าเป็นพระราชาเจ็ดวันเป็นพญาเจ็ดมื้อในเฮ็ดหยังล่ะ มีแต่สุรากนาลีแล้วเจ็ดมื้อเนาะ อ่าแม่นว่าตาผ้า <laughs> มวนอย่างเดียวเนาะเจ็ดมื้อนึงเนาะ <laughs> แต่เป็นตาผ้าก็จะเอาอย่างสีกันนะ ผู้สาวผู้ใดก็เรียกมาเลยเพราะเป็นพระราชาเลยเด้เป็นพญาครับเป็นพญาเลยเด้ ก็เลยเอาเมียได้หาพวกนางสนมกำนันคนสวยๆไปคัดมาจากหมู่บ้าน และมีมเหสีเอกตั้งให้เจ็ดวันเจ้าเป็นมเหสีเอกเจ็ดมือเฮือน <laughs> นี่เป็นพเมียพญาเจ็ดมือ นางก็ ฉลองความสุขกินเหล้า เขาความสุขกับพระราชาเจ็ดวันสันติอมาตย์ก็เมาอย่างเดียวได้เจ็ดวันเนี่ยเมาอย่างเดียว เมียพญาก็เมาเฮือนเลยฟ้อนอย่างเดียว เรียกคนมา พากันมาเที่ยวชายหาดชายทะเล นางก็เต้นฟ้อนอยู่ในในชายทะเลชายหาดคนก็เล่นลื่นเริงบันเทิงให้กับพระราชาพระราชาพญาเจ็ดหมื่น นางก็สวยเนาะ เต้นไปเต้นมาฟ้อนเลยช็อก ช็อกตายกลางชายหาดให้ความตายนี่ไม่ธรรมดาเลยกำลังสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่ตายก็มีเลย นอนอยู่ตายก็มีเลยใช่ไหม มันบ่ได้เตือนได้ความตายกำลังงวนกำลังงิ่นอยู่กำลังฉลองอยู่ตาย เห็นบ่ สันติอำมาตย์เป็นพระราชาอยู่ฮอดมือที่หกเลยได้มือที่เจ็ดล่ะ สลดใจเลยบัดนี้เมียตายตายต่อหน้าต่อตากำลังมวนอยู่กำลังฟ้อนอยู่ก็ตายต่อหน้าต่อตา คำเข่าข้าข้อของพระยักษ์ อืมแนวกินแซ่บๆอ่าผู้บางคนกำลังกินแซ่บๆฆ่าข้อตายก็มีได้แม่นบ่ยายยง อ่า มันธรรมดานี่ ก็เลยสลดใจ เศร้าโศกเสียใจแล้วก็ ปุ๊บเขย่ายังไงก็ไม่ฟื้น เศร้าโศกมากก็เลยยินว่า บุคคลที่เคยเศร้าโศกแล้ว ใครก็ระงับความเศร้าโศกไม่ได้ได้ยินข่าวแต่สมณะโคดมพระพุทธเจ้าเนี่ย สามารถดับความเศร้าโศกแก่ผู้คนได้ เคยได้ยินนางปตาจารานางกีสาโคตมี ลูกตาย ครอบครัวตระกูลชิบหาย ไปหาพระเจ้านี่ดับความเศร้าโศกได้บรรลุธรรมได้ ไปหาพระเจ้าดีกว่าก็เลยนั่งคอช้าง เครื่องทรงพระราชาอยู่ดิ พอไปกิน สนุกสนานในคาบของพระราชาได้คาบของพญา ช้างทรงก็ไปเครื่องประดับตกแต่งนั่งคอช้างไป ได้ยินพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาต ในช่วงเช้าอย่างนี้ กำลังเสียใจอยู่ก็เลยออกนั่งคอช้างไป สวนทางกับพระพุทธเจ้าจังหวะกำลังบิณฑบาตอยู่นะ อ่า ว่าแล้วกับ พนมมือขึ้น สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเคารพเพราะลงจากคอช้างเนี่ย เนี่ยพระราชาก็บอกอยู่นะกติกาเนี่ย แสดงถึงความเคารพโดยการนั่งคอช้างอยู่ก็ตามแต่ลงจากคอช้างมาเคารพเนี่ยมันไม่ได้แต่ว่าขอน้อมศีรษะเคารพในคอช้าง ก็เป็นอันว่าถือว่าข้าพเจ้าให้ความเคารพแล้ว แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตามภิกษุสงฆ์ก็ตาม เพราะว่าในเพศอย่างนั้นในลักษณะอย่างนั้นกิริยาอย่างนั้นจะลงมาจากคอช้างมันก็ยากเนาะ เพิ่นก็เลย นั่งอยู่ในคอช้างก็แสดงกิริยาเคารพก็น้อมตัวลงแล้วก็ พูดเจรจาขึ้นข้าพเจ้านี้เศร้าโศกเล่าเรื่องนั้นให้ฟัง พระเจ้าเลยบอกอย่างไรจังไดหูบ่ไป เธอจงละความยึดมั่นและความเศร้าโศกในอดีตเสีย อดีตเป็นอันล่วงเลยผ่านมาแล้วเป็นอันผ่านมาแล้วไม่สามารถแก้อดีตได้ คือเมียตายแล้วเนี่ยแก้ได้บ่เอา นอนเกือกนอนกิ้งแก้ได้บ่ ฮะยายย่องว่าแก้ได้บ่เอา
แก้บ่ได้
มันแก้บ่ได้แม่นบ่ เศร้าโศกหาก็แก้บ่ได้เฮ็ดจังไดก็แก้บ่ได้ดอก นอนเกือกกิ้ง เหมือนกับคนถูกตัดข้อเท้าขาดแล้วเอามือจับคอเท้ากิ้งเกือกนอนไห้เฮ็ดทรงนั่นน่ะ กิ้งโคโลโคลนจนหนังถลอกหมดตัว แล้วอดีตกลับมาได้ไหม ได้บ่ล่ะ เฮ้ยพระตาพูดตาตาผ้าเจ้บุญ ลูกตายเมียตายครอบครัวตายเมียตายอันนี้เมียตายนอนเกือกกิ้งสไตล์นั้นแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้บ่
บ่
นั่นแหละอดีตผ่านไปแล้ว มันกลับคืนไม่ได้ ไม่ควรคำนึงถึง อนาคต ก็เป็นอันว่ายังไม่ไปไม่ถึง คิดปันใดก็ยังมันเป็นอนาคตว่าท่านฮอดแม่นบ่ มันบ่มีประโยชน์พระเจ้าบ่มีประโยชน์ จงตั้งอยู่ที่ปัจจุบัน บอกว่าสันติอมาตย์ จงรู้ว่าแม้ปัจจุบันมันก็ไม่เที่ยงเห็นไหมอาจารย์บอกปัจจุบันนี่เห็นบอกเข็มวินาทีเดินไปติ๊ก ติ๊ก ติ๊กให้มันตั้งอยู่ซื่อๆอยู่เที่ยงอยู่สั่นบ่ได้เนี่ยมันเคลื่อนแวบแวบไปตลอดเด้เวลามันเคลื่อนเด้แม่นบอก ทุกกิริยาและแม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เที่ยงเลย หนังของเฮาก็แก่ไปเรื่อยๆได้นี่แก่ไปวิบวิบวิบเฒ่าไปหนาเรื่อยๆเด้ หมดไปเรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ยแม้ปัจจุบันไม่สามารถทรงอยู่เที่ยงได้ อดีตมันก็ผ่านมาแล้วก็ยึดบ่ได้อนาคตก็บ่ทันฮอดก็ยึดบ่ได้ปัจจุบันก็ยึดแต่มันอยู่ซื่อๆอยู่เที่ยงอยู่กับบ่ได้ แสดงว่าทั้งสามการพึงคลายความยึดมั่นถือมั่นเสีย สันติอมาตย์นั่งฟังพิจารณาในข้อสามบรรลุธรรมเลยเด้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย เห็นบอก แสดงว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ย อาศัยทิฏฐิที่ถูกคืออาศัยปัญญา ถ้าอาศัยปัญญานั่งคิดพิจารณาให้มันถูกต้องบรรลุธรรมได้ เห็นบอกเพิ่นบ่ได้นั่งสมาธิเด้ นั่งสมาธิก่อนว่าซั่น เห็นไหมอยู่ในปัจจุบันนี้เข็มวินาทีเลื่อนติ๊กติ๊กเรามีศีลไหมในปัจจุบันมีในขณะที่นั่งอยู่เฉยๆอยู่เนี่ยไม่ได้ฆ่าสัตว์เลย นั่งอยู่เฉยๆจิตสงบอยู่เนี่ยไม่ได้ลักทรัพย์เลย นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้พฤติผิดในกามเลย นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจเข้าออกไม่ได้พูดไม่ได้จาเนี่ยไม่มีมุสาวาทาวาจาวจีกรรมสี่ไม่ละเมิดเลย นั่งอยู่เฉยๆอยู่คนนี้ไม่ได้ดื่มสุราเลยเป็นศีลบ่บัด เป็นศีลอะไรเนี่ย ศีลเกิดอยู่ จังหวะนั้น เห็นไหม ในขณะที่ฟังพิจารณาอยู่จิตพิจารณาตามอ๋ออดีตผ่านมาแล้วมันไร้สาระอนาคตก็ไร้สาระปัจจุบันก็คงอยู่บ่ได้เที่ยงเป็นสัมมาทิฏฐิเกิด เห็นจริง รู้แจ้ง บรรลุคลายความยึดมั่นออกว่าโอ้ยึดบ่ได้สักอย่าง เพิ่นก็เลยบรรลุได้ เห็นบ่ ยึดบ่ได้สักอย่าง นั่น ไปฝึกอย่างนี้แหละ มันจะคิดถึงอดีตโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า คิดถึงอนาคตก็เศร้าเศร้าเศร้า อยู่ปัจจุบันโอ้ยบ่เที่ยงสักอย่าง อยู่ซื่อๆอยู่ จิตมันก็จะมองเห็นโลกเป็นของว่าง มองเห็นสิ่งต่างๆยึดไม่ได้ จิตก็เบาจิตก็สบาย ลูกก็ยึดบ่ได้ผัวก็ยึดบ่ได้เมียก็ยึดบ่ได้ทรัพย์สมบัติก็ยึดบ่ได้แต่อาศัยซื่อๆอาศัยส่วนนึงมีชีวิตนี่แหละ ผลท้าย ปะกันเบิด บ่ลูกไปก่อนก็เฮาไปก่อนบ่เฮาไปก่อนก็หลานบางคนก็หลานตายก่อนยาก็มีได้แม่นบ่ เนี่ย มันเอาเทียงได้บ่ล่ะ มันก็เออผู้เฒ่าสิตายก่อนบ่แม่นแน่บ่แม่นเฒ่าบางเทื่อ ได้ยินข่าวไหม คนหนึ่งป่วยอยู่โรงพยาบาลญาติพี่น้องขึ้นรถไปเยี่ยมคนป่วยโรงพยาบาลคิดว่าคนป่วยโรงพยาบาลจะตายก่อน พอญาติพี่น้องไปเยี่ยมแล้วกลับมารถลงข้างทางญาติคนไปเยี่ยมยังไม่ป่วยตายก่อนซ้ำ แม่นบอก คนบ่ป่วยตายก่อนคนป่วยก็มีเนี่ยมันเอาอย่างเที่ยงล่ะมันเอา เห็นไหม นั่น นี่ใช้ปัญญาดุลพินิจแล้วจิตมันจะปล่อยวางปลงวางมันอยู่สบาย นะอยู่สบาย ดำเนินชีวิตชอบ เห็นไหม